สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เราจะมาดู การเปลี่ยนแปลงนะครับของ การปลูกทุเรียนเพื่อเป็นต้นตอหรือว่าเปลี่ยน ยอดนะครับเปลี่ยนยอดหรือว่าจะเสริมรากก็ได้นะครับแล้วแต่เราจะ พัฒนานะครับตัวนี้ มาดูว่าการปลูกทุเรียนที่ผ่านไปประมาณ 3-4 วันนะครับปลูกเสร็จฝนมาพอดีนะครับ3 วันที่แล้วนะครับรวมวันนี้ก็เป็นวันที่4นะครับก็เป็นว่าสดชื่นนะครับ ใบกลาง การต่อยอดปกตินะครับ สองต้นนี้ มีขนาดใกล้เคียงกันมากนะครับ สองต้นแรกนะครับที่เป็นจุดที่เรา ลงปลูกเป็นจุดที่1นะครับ มาดู ต้นต่อไปนะครับจุดที่2นะครับ ดูว่า จะมีต้น มีอาการเหี่ยวเฉาหรือไม่นะครับ ครับ3 วัน 4 วันนี้นะครับผ่านไป โอเคนะครับต้นที่2นะครับ มาดูต้นอื่นๆจะเป็นอย่างไรนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงมี การตายเกิดขึ้นใบแห้งเหี่ยวเฉาหรือเปล่านะครับ ผ่านนะครับต้นนี้นะครับ เราเดินดูไปเรื่อยๆนะครับว่าการปลูกทุเรียนแบบ ตั้งนะครับ ที่ ปลูกผ่านไปแล้ว นี่ครับวันที่4นะครับก็ ไม่มีปัญหานะครับพอดีฝนมาช่วยตก รดน้ำแทนนะครับก็เป็นว่า ไม่ต้องรดน้ำนะครับ แต่ก็ไม่มีผลในการ แบบว่าฝนมาน้ำแฉะ ดิน นะครับ จะมีความชื้น มากเกินไปก็ไม่ใช่นะครับเพราะว่าการ ทำระบบของเรา เอาดินเอาหินกรวด หินลูกรังผสมแกลบนะครับก็เป็นว่า ไม่มีผลต่อ ต้นทุเรียนเล็กที่เราปลูกลงไปในแปลงนะครับ เป็นว่า ผ่านนะครับตัวนี้4 วัน 4 วันนี้นะครับก็เป็นว่ายัง ไม่มีต้นใดนะครับเหี่ยวเฉา ครับ เมื่อสักครู่ มีไก่เข้ามาเคลียร์นะครับมาเคลียร์ หญ้าที่เราคุมโคนเอาไว้กระจัดกระจายนะครับ ครับจุดนี้ก็โอเคครับ จะเห็นว่าที่ใบ มีจุดคล้ายๆโดนสีดำๆนะครับอันนั้นไม่ใช่อะไรนะครับคือ ฮิวมิกนะครับฮิวมิกเรา ใช้ราดที่โคนแต่บังเอิญ มัน กระเด็นมาถูกนะครับที่ใบก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นว่า จะค่อยๆจางลงไปใน อนาคตนะครับไม่เป็นไรนะครับ ครับ นี้ใบพีสลัดครับยังอ่อนนะครับ เริ่ม จะแก่นะครับก็ ยัง ปวกเปียกประมาณนี้นะครับก็จะเป็นอย่างนี้ใบทุเรียนซึ่งเขาต่อยอดอยู่24 ชั่วโมงนะครับ คือตลอดวันนะครับตลอดวันตลอดคืนนะครับประมาณนี้ จะต่อยอดออกมาเรื่อยๆนะครับ จะไม่เหมือน ทุเรียนหมอนทองอะไร ที่เสียบยอดมาแล้วอย่างนี้ ไม่ใช่นะครับ เรา ดูที่ต้นทุเรียนเป็นต้นทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับเราจะมาดูการเปลี่ยนแปลงว่าสมมติว่าเรา ตั้งสมมติฐานไว้เมื่อเราเสียบ เสริมรากเข้าไปใน ต้นนะครับในต้นพันธุ์ดีนะครับยอดพันธุ์ดีแล้ว การเจริญเติบโต จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางใดนะครับ เราค่อยมาชมกันใน ช่วงต่อไปนะครับ โอเคนะครับสองต้นนี้นะครับ ครับมาดู รอยไก่เขี่ย เละตุ้มเป๊ะนะครับ ออกหมดเกลี้ยงนะครับไม่มีเหลือนะครับ หญ้าที่คุมโคนเอาไว้ เขามาเขี่ยหากิน แมลงต่างๆนะครับ ซึ่ง ทำให้หญ้าของเรากระจัดกระจายหมดซึ่ง เพื่อนบ้านข้างๆนี่นะครับเลี้ยงไก่นะครับมา หากิน นะครับ ตรงนี้ก็โอเคนะครับ สดชื่นแจ่มใส ครับมาดูอีกด้านนี้อีกนะครับ ตรงนี้ก็ซ่อม ที่จุดเดิมเหมือนกันนะครับ ครับ มี ต้นเล็กๆอยู่ตรงนี้ซึ่งเป็นต้นเดิม ที่อายุ 5-6 เดือนที่แล้วนะครับตรงนี้นะครับ ครับไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ครับเราก็เอาต้นใหม่มา ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงกว่าต้นเดิมนะครับ ดูใบ <laughs> ดูใบเขานะครับต้นเดิมนะครับ แล้วก็ดูที่ต้นใหม่นะครับ มีข้อแตกต่างกันลิบลับนะครับ อันนี้มีอะไร เป็นเพลี้ยหรือเปล่าเพลี้ยจริงๆนะครับ มาเกาะที่ยอดนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นเพลี้ย แป้งประมาณนี้นะครับ ครับ ตายแล้วมีตัวหนึ่งนะครับ ครับโปรดติดตามนะครับโปรดติดตามชม วิธีการ ปลูกทุเรียน เพื่อเป็นต้นตอแล้วก็เสริมราก ก็ได้นะครับในขณะเดียวกันนะครับ เช่นต้นนี้นะครับ บนโคกแปลงยาวต้นนี้ ประมาณ20กว่าต้นนะครับก็ เราปลูกมาแล้วเป็นเวลาประมาณ 2-3 เดือนนะครับต้นนี้นะครับ มี2ต้นนะครับเพื่อเป็นต้นตอหรือว่า ถ้ามี กิ่งพันธุ์ดีนะครับก็สามารถเอามาตั้งไว้ตรงกลางนี้แล้วก็ เอา2ต้นที่อยู่ ข้างๆเสริมรากเข้าไปได้เลยนะครับ ครับมาชมคลิปต่อไปนะครับ หลังจากเราเตรียมดินเสร็จนะครับเราจะ มีวิธีการปลูก ต้นทุเรียนอย่างไรนะครับเพื่อ ให้ สมบูรณ์แข็งแรงไม่มีปัญหา โรคเน่านะครับโรครากเน่าโคนเน่า ใบไหม้นะครับจะทำอย่างไรนะครับเรามาดู ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตาม เนื้อหาใหม่นะครับคอนเทนต์ของช่อง สมพรชลีชาแนลนะครับซึ่งจะมีการ เติมเนื้อหาเกี่ยวกับ เคล็ดลับในการปลูกทุเรียนเพื่อให้ รอดจาก โรคต่างๆและก็ความรู้ที่ เราลองผิดลองถูก ใน การปลูกทุเรียนนะครับซึ่งเป็น พืชเศรษฐกิจที่มีคุณค่า ทางด้าน ยกระดับความเป็นอยู่ของเกษตรกรให้ดีขึ้นนะครับ โปรด ชมคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ